สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะเซลท็อปนะครับจากบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะฮะรถมือ2จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว Toyota Yaris 1.2G รถโฉมปี 2015 คันนี้นะฮะขอเปิดราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับเช่นเดิมนะฮะลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับว่ารายละเอียดตัวรถเป็นยังไงบ้างนะฮะมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับติดตามกันไปดูเลยครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถ Toyota Yaris นะครับ 1.2G รถโฉมปี 2015 คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู รอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ รถคันนี้นะฮะว่าสวยแค่ไหนนะครับ มาดูด้านท้ายก่อนเลยนะฮะ ด้านท้ายสวยนะครับ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะฮะ เป็นแบบ LED นะครับ สัญลักษณ์ตัว G นะฮะ แล้วก็ด้านท้ายตกแต่งมาด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็ โลโก้ Yaris นะฮะยังมีอยู่ครบๆเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะฮะ แล้วก็ไฟเบรกนะฮะดวงที่ 3 อยู่สปอยเลอร์หลังตรงนี้นะครับ ใครมองหาอยู่ฮะคันนี้สีขาวด้วยนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนหน้าก่อนเลยนะฮะรถคันนี้นะครับ ชุดไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะฮะ กระจังหน้าใหม่นะฮะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะฮะแม็กอัลลอยขอบ 15 นะครับ แม็กเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพภายในนะครับ รถคันนี้นะฮะภายในเป็นสีดำนะฮะ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัดกับเส้นสายนะฮะเป็นสีส้มนะฮะ เบาะยังคงสภาพดีไม่มีรอยยุบรอยขาดรอยย่นนะครับ ซอกภายในประตูเดิมนะฮะจากโรงงานนะครับ ซอกในสวยเลยนะครับ แล้วก็มีติดตั้งนะฮะกันรอยกันถลอกตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังแถว2นะฮะเบาะหลังแถว2ก็ยังคงสภาพดีเช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าไม่มีรอยยุบรอยขาดรอยย่นเลยนะฮะใช้งานน้อยมากๆนะฮะสำหรับ เบาะหลังแถว2นะครับ เรามาดูออปชันนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างรถคันนี้นะฮะระบบสตาร์ทเป็นแบบ Engine Start Stop นะฮะเป็นแบบ Push Start นะครับแล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็น Multi Function นะฮะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงด้วยนะครับ มาดูคอนโซลนะฮะ คอนโซลยังคงสภาพดีนะครับคอนโซลสวยไม่มีรอยขีดข่วนรอยขาดนะฮะรอยแตกหักตรงนี้นะฮะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เครื่องเสียงนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับเครื่องเสียงก็มีฟังก์ชันการทำงานก็มีฟัง FM AM CD MP3 ได้นะฮะมีช่องเสียบ USB นะฮะ AUX นะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะฮะแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับตัวแอร์นะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับรถคันนี้นะฮะ ส่วนพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะครับผมแล้วก็มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้นะฮะสามารถสั่งงานเครื่องเสียงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนเลขไมล์นะฮะตัวนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 4628 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม ไมล์น้อยนะฮะแล้วก็รถ สมรรถนะดีนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์นะฮะ รถคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับผม ให้อัตราเร่งอยู่ที่ 86 แรงม้านะครับ เป็นรถประหยัดน้ำมันอีกคันหนึ่งนะฮะเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.2 ลิตรนะฮะ สภาพรอยตะเข็บเม็ดอาร์คด้านข้างยังอยู่ครบนะฮะสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะครับ เครื่องยนต์เดิมไม่เคยมีการแกะนะฮะทำเครื่องมานะครับ สวยๆเลยเม็ดอาร์คเดิมนะฮะจากโรงงานนะครับหัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะฮะรอยเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบนะครับ สัญลักษณ์ตาปั๊มโตโยต้ายังมีให้อยู่นะฮะคันนี้นะครับ รถคันนี้นะฮะเป็นรถประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำนะฮะ ใครที่มองหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะฮะกับเจ้าคันนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะฮะกับเจ้าตัว Toyota Yaris 1.2G รถโฉมปี 2015 คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะฮะเช่นเดิมนะครับลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะตอนนี้เรามีบริการนะฮะรถสไลด์ออนให้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับไม่ว่ารถลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะฮะเรามีบริการตัวนี้นะฮะให้ความช่วยเหลือกับลูกค้าได้ทุกที่ทั่วประเทศนะครับตอนนี้นะฮะเรามีบริการนะฮะทำสัญญาให้ลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะครับลูกค้าไม่สะดวกมานะฮะเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการลูกค้าถึงที่บ้านนะฮะแล้วก็ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะฮะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจ Facebook นะฮะรถมือ2ต้องเจริญยนต์นะครับหรือว่าช่องทาง YouTube นะฮะบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดนะครับตอนนี้เรามีช่อง YouTube ของเราแล้วนะฮะก็ใครที่เข้ามาดูนะฮะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางนะฮะอีกช่องทางหนึ่งนะครับเบอร์โทรนะฮะ0877914199นะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทร0831274923นะฮะก็สามารถโทรมาคุยสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขการออกรถก่อนได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะก็อย่าลืมนะฮะฝากเจ้าคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำให้ลูกค้าไปใช้งานนะครับ สวัสดีครับ